อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมลูกไก่สี่เดือนนะครับ นี่เดี๋ยวดูกิ๊บปีกนะครับ ปกติผมจับคนเดียวมันลำบากหน่อย นี่กิ๊บทองนะครับ เดี๋ยวเอาไส้ซุ่มให้ดูชัดๆ ลูกไก่สี่เดือนนะครับกิ๊บทอง ออกเยียนะครับออกสี่เยีย อ่าก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ